สวัสดีค่ะทุกคน พอเห็นปูม้าแบบนี้เนี่ยก็นึกถึงเมนูแซ่บๆนะคะ ที่ทำจากปูม้านะคะ ก็นึกถึงยำปูม้าใส่น้ำปลาร้านะคะพูดถึงแล้วเนี่ยน้ำลายสอเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะกบก็จะใส่พริกนะคะ อันนี้ก็คือพริกที่กบเนี่ยตำไว้แล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่น้ำปลาร้าจ้ะโอ้ตายตาย <laughs> โอ้ยเลียลาตามเคยนะคะใส่ไปเลยจ้าน้ำปลาร้าจ้า ชอบแบบไหนก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามที่เราชอบนะ ต่อมาก็ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลเคี่ยวเข้าไปนะคะ โอเคสำหรับใครที่ไม่มีน้ำตาลเคี่ยวก็ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะจ๊ะเพื่อเพิ่มความหอมหวานให้กับยำของเรานะจ๊ะ ใส่มะนาวจ้า แล้วก็ใส่เปลือกมะนาวไปลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนะจ๊ะจากผิวมะนาวนะ แล้วเราก็นำปูม้านะคะของเราเนี่ยที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ยกลิ่นหอมมาก โอ้ยน้ำลายนี่ไหลไปหมดแล้วนะจ๊ะแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะน้ำยำกับตัวปูม้านะจ๊ะคลุกไปเลยจ้ะคนไปเลยจ้า อันนี้ก็คือผักที่เราจะใส่นะคะก็ใส่หอมแขกมะเขือเทศแล้วก็ผักชีฝรั่งนะจ๊ะใส่แค่นี้พอนะคะเพราะกบไม่ค่อยกินผักนะ โอ้ย คลุกไปเลยจ้าอุ้ยหน้าตาดี เดี๋ยวขอไปหาจานมาใส่ก่อนนะจ๊ะโอ้ยเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเอาจานมาใส่ก่อนนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของยำปูม้าใส่ปลาร้าของเรานั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไปให้เจมชิมนะคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เป็นเด็กไม่พูดเลยนี่ อยู่นะ
อร่อยอยู่นะ มีคำว่าก็อร่อยนะ กลับมาละ สำหรับใครที่มองหาความแซ่บนะจ๊ะก็แนะนำเมนูเลยนะโหง่ายมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะรับรองว่าแซ่บปากเปิดแน่นอนจ้า